ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC ทุกคนนะครับผมวันนี้มาทักทายกันนะครับหลังจากหวยออกแล้วนะครับ ครับหลังจากหวยออกแล้วนะครับเป็นจังไดกันแน่นอนครับเนาะมีผู้ใดถือเลขถือเบอร์แน่บ่เนาะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวนพก็มาทักทายพี่น้อง FC นะครับ หลังจาก หวยออกแล้วนะครับก็พอได้อยู่ครับ17นะครับผม17จะ17ไปได้ใต้ดินนะครับผม17 16พอ61นี่เลขบ่าวนพตามอยู่แล้วนะครับพอดีมื้อนี้นะครับเพิ่งตรวจลอตเตอรี่เสร็จนะครับ ก็เลยมาทักทาย FC นะครับก็พอได้เลขท้ายอยู่ครับมื้อนี้ครับ ได้เลขท้าย447นะครับผม ก็พอได้โชคอยู่นะครับเนาะที่ฝันว่า ไปซื้อปลานะครับที่ฝันว่าไปซื้อปลานิลนะครับอยู่ตลาดนะครับฝนตกนะครับแล้วขากลับ ได้ไปหว่านแหกับหมู่นะครับในฝันนะครับผม พอได้เลขท้ายนะครับก็ให้ FC ได้เบิ่งนำกันนะครับ เลขท้าย3ตัว447นะครับ447 2ใบนะครับกำลังตรวจลอตเตอรี่เสร็จครับ ก็เลยมาทักทาย FC นะครับมื้อนี้ครับผม ก็ รอเบิ่งนะครับรอ เดี๋ยวบ่าวนพมีแนวทางจังไดแบบใดนะครับก็สิมาเว้าสู่ FC ฟังคือเก่านั่นแหละครับผม ช่วงนี้ก็เพิ่งเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแน่นะครับว่างๆก็เลยมาเฮ็ดคลิป มาทักทายพี่น้องนะครับผมคิดฮอด FC ทุกคนคือเก่านะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวไปคิดเงินรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขท้าย3ตัว447งวดประจำวันที่16นะครับ16มิถุนายนนะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ มาลงคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการทักทาย FC นะครับเดี๋ยวบ่าวนพฝันจังไหนแบบใดเดี๋ยว สิมาลงให้ FC ฟังครับช่วงนี้ยังบ่ฝันนะปานใดนะครับฝันสั้นๆยังจับใจความจำบ่ค่อยได้นะครับ ครับจังไดบ่าวนพก็ขอขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับมารอรับฟังความเคลื่อนไหวเนาะครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวบ่าวนพได้แนวทางจังไหนแบบใดสิมาบอกสู่ฟังนะครับ ก็ช่องของเราก็ไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะแต่ว่าเรา สนับสนุน ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเล่นหวยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับถ้าเล่นผิดกฎหมายก็อันตรายเด้อครับช่วงนี้เนาะครับ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับก็ งวดหน้าก็มีครับสู้กันต่อไปครับผม ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ไอ้ลอตเตอรี่อีกรอบหนึ่งครับ ครับ งวดนี้ก็มาเลขท้ายนะครับเลขท้าย3ตัว447นะครับบ่าวนพกำลังตรวจลอตเตอรี่เสร็จนะครับ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับว่า ก็พอได้โชคอยู่ครับฝันกะ เลขอาจสิบ่แม่นเนาะมาแต่7เนาะเลขนำโชคเพิ่น7กับ2นะผมก็ไปได้447นะครับ มี7ลอตเตอรี่เพิ่นมาขายให้อยู่บ้านนะก็ได้ซื้อเอานะครับ447นะครับ เห็นเลขงามเลยนะครับ311447นะครับตอนแรกก็หวังรางวัลที่1เพิ่นละครับพี่น้อง ก็ สุดท้ายก็ได้เลขท้าย3ตัวนะครับ ผมว่า311447นะครับเพื่อมารางวัลที่1นะครับแต่ว่า สุดท้ายเราก็ได้เลขท้าย3ตัว2ใบนะครับ ครับ2ใบ311447นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกหวยนะครับคนที่ยังบ่ถือก็ไม่เป็นไรงวดหน้า ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ447นะครับ ชัดเจนบ่เนาะ นะครับ447มือกะมีแต่สีครับกำลังทาสีบานนะครับทาสีเหรียญย่ำบางนะครับ โอเคครับสำหรับครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะโอเคครับเดี๋ยวฝันจังไหน แบบใดเดี๋ยวบ่าวนพสิมาเล่าให้ฟังนะครับ รองวดหน้าครับผมโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับขอบคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะปิดคลิปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาขึ้นรางวัลลอตเตอรี่ก่อนในตัวอำเภอนะครับ หาเงินมาหมุนมาใส่ก่อนครับพี่น้องครับงวดนี้ครับได้โชคกันนิดนึงครับนิดๆน้อยๆนะครับ อากาศก็ร้อนเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับสู้งานทำมาหากินกันต่อไปนะครับเล่นเลขเล่นหวยฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็แนะนำให้เป็นอาชีพเสริมนะครับไม่ใช่อาชีพหลักเนาะครับเล่นพอหอมปากหอมคอให้อยู่ดีมีสุขกันทุกคนให้มันมาเฮงๆครับบ่ได้โศกใหญ่โศกน้อยก็เอาคือเก่าครับพี่น้อง2ใบ12ล้านแต่มื้อนี้ได้เลขท้าย3ตัวนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ